อาปลูกน้ำกันสวยๆ
ผู้ไหน
จิตอาสาปลูกป่าจ้ะ ต้นประดู่ จังน้อยก็ให้พรเฮ็ดจังไดเฮาสิสวดบทใดจังสิให้ต้นไม้เฮามันใหญ่ จังสิบ่มีบ่
จ้างเพิ่นออกมานี่
ไป ไปยังลัดไปพี่ก็ได้
ประตูก็ลอกนอกไปตีนค่ำ
แต่เหิงละตายโดนละบ่
หลายปีแล้วค่ะ
โอ้ยเห็ด
มาหาเห็ด
เห็ดสวยงาม อืมใส่ เอา
เขาจะไปเชียร์
แม่นอีหลีหอดเห็ดปวกดาว
เอาอยู่บ่ครับอยู่นี่อยู่
โอ้
เอาลงครับ
เอาไว้นี่สักก่อนจ้ะ
ผมมีดอก รู้จักคนอย่าง
มาหาเห็ดด้วยครับ
อืม
เห็ดปวกดอก
มาปลูกป่า
นั่นไหม พ่อพ่ออยู่นี่
มาปลูกป่าวัดป่าพี่น้อง ปลูกไว้สามารถเก็บเห็ด จิตอาสา จ้ะ นี่จิตอาสาเฮาพี่น้อง
จิตอาสาค่ะ หาเห็ดคอนโด เห็ดปลูกปลูกไม้
มองอันมองนี่เฮาก็ปลูกแล้วเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเฮาสิได้ปลูกมอง ขุดจิโปมแน่
มาขึ้นแซ่บค่ะกี่ปม
จิโปมกับมีคือกัน นี่ พื้นที่ปลูกป่าเฮาพี่น้อง ฮอดแล้ว ลงทะเบียน เป็นโครงการของเทศบาลตำบลพรสวรรค์ เนาะ หากันมา
ตอนละสองดินมาละ เดี๋ยวอันนี้อย่างอ่ะอันนี้ปลา อันนี้ปลา
นี่เราบอกจบดู
ของสวรรค์
ดูครับนี่
นี่ก็มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาปลูกป่า
ปลูกปลาค่ะปลูกปลา
เอาว่าอันเส้นอันนี้ จ้าว่าเป็นหยังค่ะ
รับตั้ง
อันนี้แม่นหยังนั่นล่ะ
ได้เป็นเดียวกัน
ปะปลาดาวลงแล้วกันแล้วลง
แต่บ่ลงบ่
ลงแล้วปะ
ว่าว่าให้ลงซองไปแล้วกันเขาก็ลงไว้เดียว
เฮาประกาศจะอยู่พุ่น
โอ้อันนี้เป็นอาหารว่างเนาะ ค่ะ ว่างใดจ้ะ อันนี้เป็นอาหารว่าง
นี่นี่
อันนี้เส้นไป
เส้นละจ้าเส้นแล้ว
เส้นอีกบ่
ยืน
กินได้บ่นี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขาเขาให้กินบ่
แมนจ้า อันนี้เป็นอาหารว่าง ดีค่ะสวัสดีอีกครั้งค่ะ
ครับลูกพี่
มาต่อ
ลูกพี่ผมส่งไปทางไลน์เด้อ
มาต่ออันปลูกป่า
ลูกพี่เบิ้งเอาเด้อครับ ผมส่งไปแล้วครับ
ไม่ยังก็เอาโลดของฟรี
นี่อยู่ใส่ได้ก็จะเอาซื้อมาอยู่
มันบ่เฮาบ่ได้ซื้อ
อืม ไป
เขาเอิ้นของฟรี
ในห้องบอกอีกอยู่บอก
ไปย่าง
กินก่อนจ้าอันลงก่อนลงเลย กินก่อนบ่ทัน
ยังไม่ว่างอยู่จะเฝ้า
แต่ว่าเฮา ย่ามเฮาปลูกเฮาเสียไว้ใส่ล่ะสวัสดีค่ะ
ลงแล้วบ่ค่ะสวัสดีค่ะได้ไปขนมนี่
เอาคือได้เฮ็ดปวกไปยัง
เอาบักพันเอาให้
เอามาให้เล่าเนี่ยขนม
ได้แล้ว
โอ้ได้เฮ็ดปวก
บักพันเอาให้ข่อย
เอาอีดอกเดียวคือบ่เนี่ย
จะแม่นตัว
ดอกเฮ็ดดอกเฮ็ดปวกขาวดอกเดียวท่าน
อันบักพันมาเอาแม่ลูก ได้แล้วก็ให้อีก
ว่าไปปลูกบ่ป้า
ใช่ละ
หาเสียงไว้ซื้อดอก
ใช่ละหน่อยไปทางใดล่ะ
เอาของคนมาหาเสียงได้คือเก่าเนาะ
คนเพิ่นมาหาเสียง
มันทีนี้ไปไหน มันเป็นสิบ ยาย ทางภาพอย่างเดียวเด้
ใส่ผู้ใด
ทุกคนนี่แหละ ที่มานี่แหละ
สร้างภาพดี ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเป็นว่า
เอาไปใส่
บางคันบางเบี้ยมันอยู่
เสียงข่อยอยู่ใส่เนาะแม่มเอ้ยไปมาทายอยู่จักกล่องของข่อย เอานวลไปใส่
นั่นเด้ยืนยิน
ใส่
อันนี้ก็จะก็เตรียมพื้นที่ไว้แล้วพี่น้อง
แต่ต้นนี้ต้นนี้เพิ่นทายนี่มั้งนี่ นี่เขามาปลูกมั้ง ยายมันเคยปลูกได้
อาจ้ะ ปลูกต้นไม้พี่น้อง วันเฉลิม วันเฉลิมพระชนมพรรษา เอ้า อันนี้เน้นหน่อย เน้นหน่อย
สร้างภาพมาสักหน่อยก่อน
แต่เราพี่ให้มาให้ปลูกน้ำสักต้นนั่น
อาปลูกน้ำกันสวย
กล้องผู้ไหน
หัวใจ
จิตอาสาปลูกป่าจ้ะ ถ้ามันตายก็มาส่อมพี่น้อง
เอาถ่ายดีๆงามเด้อเกสร
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ให้ทำนี้ถ่าย
หนึ่ง สองสาม
โอ้ยเปลี่ยนชื่อไปก่อน
สวัสดีค่ะ
ต้องหยับลงบ่หยับยามันตาย
ทายแล้ว
ผู้อื่นเขาเปลี่ยนหมดแล้วทุกท่านเปลี่ยนแค่ ดีแล้วดี
เอาปลูกบ่ปลูกไหม อ่า ปลูกต้นไม้ ปลูกทดแทน ช่างกล้องเอาท่านเอิ้นแล้วพุ่นไปไหมแอะ ตากล้องเอิ้นหาตากล้องแล้ว อันนี้ต้นนี้อย่างเนาะ
ต้นเหี่ยงเนาะว่าดอกไม้ก็บ่แม่นเด้เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยมันต้นทองอุไรบ่ บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นเด้เป็นต้นไม้ใหญ่ๆนี่
ต้นไม้ยืนต้นเหรอติ
แม่กำลังปลูกต้นไม้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิเข้าไปดอก ปลูกต้นไม้แล้วเดี๋ยวเข้าไป โอ้เหล็ก
คนขาไม่เอาอยู่บางสิ
บอกเลยโอ้สวัสดีค่ะ
นี่ก็
คุณแม่คุณแม่พนักกับว่าไงอยู่ก็อยากเป็นคุณแม่
อันนี้ต้นย่างหน้าตัวนี้เนาะ ยางนาพี่น้อง บ่เอาถุงพลาสติกออกบ่
ออกอยู่สี่ข้างออก เอาไปเอาอยู่เอามารถเดียววันนึงหัน ฮ้อนแดด
ต้นไม้ต้น
ฮ้อนแดดกับเขาบ่เป็นบ่ไงลูก
ปลูกได้จักต้นแล้วจ้า
สองอัน
สองต้นแล้วคนละต้นสองต้น อันนี้ ต้นต้นประดู่ตัวนี้
เออ
ต้นประดู่
ต้น
ต้นอย่างเหรอ
โอ้ฮ้อนแดด
อันนี้ต้นนี้อย่างจ้ะ
ต้นมะไฟ
โอ้
บักไฟคือบางแง้วอย่างนี้
มะไฟ
บักไฟบางแง้วตัว บ่แม่นจักอันเด้อค่ะคุณแม่บักไฟมันไหน
เลย อ๋อนี่ไงต้นเดียวกันเลยนี่
ต้นนี้หยังฮะ
อันนี้ต้นนี้อย่างใบสวัสดีค่ะ
เอาหน้าไปดิค่ะ มันต้นนี้หยังฮะน่ะมึงว่าคือต้นบักไฟเนาะ
ปลูกให้มันทีก็นี่ก็ได้ดอกไม้
เพราะว่ามันเป็นต้นนี้หยังบุ บ่ค่ะ
ต้นนี้อย่าง
คือบักไฟเหรอ
เออต้นหมากไฟล่ะ
ค่ะนึกว่าคือบักไฟ
เนาะ
สาวงามบ่ได้สาวงาม
แดดฮ้อน
ปลูกแล้วให้เก่งคืออยู่เฮือนนะ
นี่แม่มันบ่มีต้นไม้นี่นายก
ฮะ
บ่ได้ซื้อบ่แม่นมาต้นไม้นี่ขอซื้อเขาให้แล้วมันคือปึกคักแต่
ซื้อ
ได้ซื้อยังบ่ต้นไม้นี่
โอ้ยบ่ซื้อเสียมาใส่หรอก
ไปขอเขาให้
ให้
เดี๋ยวกำลังมาอีก
โอ้เหรียญห้าต้นนี่
กำลังเอามาอีกรถหนึ่งอยู่
เป็นอยู่บ่ยังนี้ เออ
กำลังเอามาอีกรถหนึ่งอยู่
บ่
จ้าทาข้าวหนึ่ง
ถ้าคันคันถ้าผมพูดถึงของท่านนี้นี่ผมมันคนลวง
อ่าอย่า
ให้ลูกผมเนี่ย
อย่าลวงอย่าลวง
โอ้ยของพี่เอามาเลยครับ
จ้า
บาลีอันอ้ายเบาสิหรอก
จ้า
ขอรูปเลย
รูปเลยผมเป็นคนเว้าจังซั่น
บอ จ้า
แม่พ่อลูกพี่
ปลูกได้ยักต้นแล้ว
ปลูกได้หลายอันที่สิบกว่าต้นเหรอ
เออ
กินน้ำ
จ้าทางพุ่นจ้าเขาโฮม เอามา เน่นน้อยปลูกต้นไม้น้ำมันสอท่อเพิ่นกันนะ จ้าอ่ะนางลองปลูกนางลองปลูกจ้า เน่นหน่อยวัดป่า จังหน่อยก็ให้พรเฮ็ดจังไดเฮาสิสวดบทใดจังสิให้ต้นไม้เฮามันใหญ่
เอาให้
จังสิบ่มีบ่ ปล่อยตามกรรมตามเวรเลยบ่
เอาหาวันอยู่นะของมันเดี๋ยวมันก็ยังอยู่มีดอกคน
โอ้ โอ้ฟังเนี่ย ให้ให้มันอยู่ของมันเอง อยู่ตามธรรมชาติเนาะ ได้ถุงหยังล่ะนั่น ถุงเบรก ได้ถุงเบรก ใส่กันหน้าเบิ่งกันมีอย่างแน่
มีขนม
เออเอาไปเพื่อหลวงพ่อใหญ่นำบ่
มาถวายอีกเด้อ
ฮะ
เอาชาเขียวมาถวายอีกเด้อ
โอ้ อำฟังเนี่ยละเอาชาเขียวมาถวายอีกแน่เด้อ แซ่บบ่ โอ้เดี๋ยวมาเที่ยวหนากันเด้อ เพิ่นอยากได้ชาเขียว
มัดต้นไม้ซอยนี่เด้อ
โอ้ยลูกกู
มามา ไหวบ่แม่เขาอยู่ของกันเด้อ มาดูแล้วมาต้นกัน
แซ่บบ่ เอาอะไรอีกเอาชาเขียวแล้วเอาอะไรอีกคะ
อะไรอีก
เอาอะไรอีก
เอาทุกนี่มัดนี่
อะไรอีกคะ
ใส่ใส่ไข่มุกบ่ใส่ไข่มุกบ่
ใส่เยอะ
ใส่ไข่มุกเยอะๆเหรอ
ๆใช่ไข่มุกก็
บ่มัดบ่นี่มาเฮ็ดหยังนี่บ่มัดก็ล่มหมดเด้นี่
สวัสดีค่ะ
ล้มแล้ว
จ้ะ
โอ้ยหย่อนหนักเลย โอ้โช
ปลูกได้จักต้นแล้วพี่เน่นมือนี่
ปลูกได้ต้นเดียว
ปลูกเอาคือปลูกต้นเดียวชื่อได้บ่ต้นใด
ต้นข้างหน้า
มาดูแลเด้อมาดูแลตลอดให้มัน
จ้าครับนี่ตัว
ฮะผู้ใด มือใดเนาะสิได้มาอีกสิเอาชาเขียวมา ถวาย เสียดาย เบรกได้แล้ว เอาไม่บ่เอาไปเพื่อหลวงพ่อเนี่ย บ่
เขาคือบ่มาปลูก
อืม
คือบ่มา
เอามันคือบ่มีใบต้น
มันมันจะโป่งมาเลยนะ พีดอย่างเดียวแต่ว่า
ใจเขาก็ว่ามันงามได้
ต้นนู้ค่าสีงามบ่เนี่ย
บ่งามนะ
ต้นในปกติมันบ่งามบ่
ไปเด้อไปเด้อเอาเบรกเด้อบาทนี้ แล้วเบรกตามที่ลงชื่อ ไปไปนกพาไปนะอย่าให้แต่งานหลาย
จ้าสวัสดีค่ะ จะเจ้ามาถามเพิ่นอยากได้อันชาเขียวนี่
อยากได้อะไรก็
อันนี้นายกขอเพิ่นเลยนี่ อยากได้หยัง อยากได้หยัง
เคยเห็นบ่อยอยู่
อืม
อยู่วัดในทุกมือบ่ ครับไป
มาทำนายกด้วยนี่ครับมวล
อยากได้รถดำว่าไปรถจกไป
โอ้ย
นายกเป็นตำรวจคนตัวมามาแรงใครเนาะ
เจ้า ทำเขาก็เฮ็ดไปตามโครงการ
เจ้าบ้านขายยังฮะ
เอาเอา เดี๋ยวนี้มีสทหมู่เก้าวะ ฮะนี่เป็นเจ้าบ้านเนี่ยบอมีสทหมู่เก้าวะ
จำได้บ่
แขกมาทำเป็นเสย
ว่าได้เสยเด้อ
จำได้บ่
ด้วยฮักและก็ลบทุกคนเด้อบุรี
ไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องปลูกเรียบร้อยแล้ว จ้ะ เรียบร้อย
เฮ้ยเรามากินไส้แดงกันตาย
อ่ะ เอาไปกลับบ้านพี่น้อง